ก็วันนี้นะคะเราจะไป หาแฟนกันค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง PB Channel ค่ะ นี่นะคะจะเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนั่นเอง แต่ว่าวันที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันที่ 25 ธันวาคมนะคะเป็นวันคริสต์มาสนั่นเองแบบว่านี่ดูจากสีชุดก็น่าจะแบบรู้แล้ว ดูจากตุ้มหูก็ได้เล่นใหญ่มาก ก็วันนี้นะคะเราจะไป หาแฟนกันค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะสงสัยว่า เอ๊ะพี่อุ้มมีแฟนหรือยังนะ อุ้มมีแฟนหรือยัง มีแล้วนั่นเองค่ะ เออเขินจังเลยทุกคนก็ต้องไปรอดูนะคะว่าแฟนอุ้มจะคือใคร เออไม่ ทุกคนก็อาจจะคุ้นๆหน้าคนนี้กันมาบ้างแล้วนั่นเองเนาะแต่ว่า บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู พี่เขาอันนั้นก็อุ้มไว้ตั้งแต่ไม่รู้ว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือว่าต้นเดือนนี้นะคะ <laughs> ก็เลยแบบเออนัดวันว่าจะมากินวันนี้ก็เลยเออเนี่ยล็อกวันเรียบร้อยเสร็จสับแล้วเมื่อกี้พี่เขาก็ได้ทักมาบอกแล้วว่าโอเคถึงแล้วนะอุ้มก็เลยเนี่ยค่ะต้องรีบนั่งรถไปหานั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแฟนอุ้มจะเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงนั่นเอง ตอนนี้เขาก็ถึงที่เซนปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหากันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นัดพี่เขาไว้ที่วัดสันนั่นเองไปดูกันอยู่ไหนวะ ไหนอะ ก็นะคะ เราเจอแล้วค่ะ เราเจอแล้วไปเราไปหาพี่เขากันดีกว่า
เนี่ยหาปีนึงยังหาไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยวันนี้ผมคู่
ทำตามทำก่อน
ไม่จริง ก็นี่นะคะวันนี้เรามาเจอแฟนแล้วรู้ไหมเนี่ยวันนี้มาทำคลิปแหละ
เธอคิดว่าอะไร
วันนี้เราจะมาเดทกันนั่นเองนี่
เขินเลย
<laughs> หลายๆคนน่าจะแบบว่าคุ้นพี่โมเนนบ้างค่ะจากช่องอุ้มเพราะว่า โผล่มา
เพราะอุ้มเคยโผล่มาถ่ายที่ร้านไอติมรอบ
ใช่ แล้วก็แบบว่าลง story ด้วยหลาย ๆ รอบเหมือนกันเนอะก็
ใช่ แต่ว่าลงคลิปเดิมหลายๆรอบ
ใช่
<laughs>
นี่แบบว่ารู้จักกับพี่มุนินด้วยก็เลยเออเนี่ยพาชวนมาด้วยนะเดี๋ยว
มาเดท
คนอะไรนะคะ
คนไม่ได้น้อยค่ะวันเนี้ยคือปิดร้านฉลองคริสต์มาสกับอุ้มสองคน
แบบว่าทางร้าน
<laughs> แต่มันไม่เรียกว่าอะไรนะไม่โรแมนติก
อ่า ขอบคุณค่ะ
โคตรอ้างเลย
กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
อ้าวมันไม่ใช่ตรงเนี้ยไปหน้าห้างเพราะว่า
เพราะว่า
เรากำลังจะไปที่ร้านแล้ว
เย่ไปหน้าห้างตรงไหนอะ
นั่นน่ะดิ
ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงหน้าร้าน copper กันที่เรียบร้อยแล้วเนาะรับบัตรคิวเรียบร้อยเราก็กำลังรอเข้าค่ะ
ใช่แล้ว
คือเข้าได้ตอน5 โมงใช่ไหม
ตอนนี้ 4:50ครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรอค่ะ ซึ่งคิวยาวมากอ่ะให้ดูคิว นี่คือหน้าร้าน แล้วมันก็ยาว ยาว ยาว ยาวมาจนถึงตรงนี้นะคะ ยาวมากๆ เราก็ต้องนั่งรอกันต่อไปนะคะ เย่ตอนนี้ค่ะเข้าร้านมาแล้ว ใช่แล้วครับ นินมาแล้วนะคะ เขาได้สั่งอะไรไปคะ
เป็นสเต็กเนื้อวากิวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปหยิบเพิ่มแล้วค่อยกลับมานั่งกินกัน
โอเคปะ
สวยป่ะเธอ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาหน้าร้านพี่โกแล้วนะคะพี่มุนินได้สั่งแบบว่าเยอะมาก อันนี้คือเราก็แบบว่าหยิบกันมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคาเวียร์นั่นเองเนาะเขาสอนวิธีกินว่ายังไงบ้างนะ
ก็คือว่ามีกินได้สองแบบแบบแรกก็คือกินเป็นคาเวียร์เปล่าๆเลย แล้วก็แบบที่สองก็คือกินกับเครื่องนี่ แล้วก็มีขนมปังให้ไล่ตักจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู่น พระเอกของงานนี้
ก็คือเดี๋ยวเราก็จะถ่าย
ใช่
story ก่อนแล้วค่อยกินนั่นเองนะคะ ตามหลักแล้วมาอาหารก็ค่อยๆมาเพิ่มเรื่อยๆ ที่เราก็คือสั่งกันเยอะมากทุกคน
เราไม่ได้กินเยอะโต๊ะมันเล็ก
แต่ตอนนี้คือมาอยู่กันสองคนยากแล้วคือดูโต๊ะ
จริงๆต้องมีเพื่อนมาอีก
อันนี้ของอุ้มนะคะแซลมอน
ทุกคนคือมันใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอะดูดิ
กินผมแล้วล่าสุด ใช่ อันนี้ของหนูเหรอใช่เหรอ ใช่ น่าอ้วนมากเลย อืม อืม
เป็นไง
ก็คือลอยได้ลอยแล้วอ่ะ อ่ะ เราจะมากินบ้างนะคะ เราจะกินหอยกันดีกว่า อร่อยป่ะหอย
อร่อย มันต้องใส่น้ำจิ้มเลย
แป๊บนึงเอาน้ำข้างในออกไม่ชอบ
ถ้าเธอกินเนื้อแล้วเธอจะแบบ ถ้าเธอเป็นคนกินเนื้อแล้วเธอมากินแบบ
happy ใช่ไหม
มาก
นี่แบบไม่กินเนื้อ เสียดาย
เป็นไง
ลอย ก็คือเข้าใจความรู้สึกพี่มูนินทันทีว่าแบบมันเป็นยังไง เพราะแบบว่าเกินเรื่องมาก
เฮ้ย ทุกคนเห็นป่าวว่าเนื้อมันแบบคือหนูสั่ง medium rare ไปอะแล้วคือมัน medium rare จริงๆมันละลายในปากเลย อร่อย
พี่โมนินเป็นคนที่กินแล้วดูแบบว่ามีความสุขมากๆแบบดูแบบ ไม่เป็นไรหรอกเอ้ยนี่ก็ลืมถ่าย มันต้องถ่ายยังไงให้สวยอะ คนที่ดูมีความสุขกับการกินที่สุดในวันนี้พี่โมนินบอกว่าภูมิใจนำเสนอมาก
มันคือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนั่นเองทุกคนคือหนูจะบอกว่ามันอร่อยมากเพราะว่าเห็ดทรัฟเฟิลเป็นเห็ดที่แพงมากมันแพงมากแล้วแบบว่าซุปที่นี่ก็คืออร่อยมาก
อิ่ม เอออร่อยจริงมีความกลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นลมควันนิดหน่อยมั้งแล้วแบบชอบมากแล้วคือได้พี่โมนินข้างหลังอะดูแบบ <laughs> ตาเป็นประกายมากทุกคนแต่คือมันอร่อยมาก นี่อันนี้เป็นคาเวียร์นะคะใช้คาเวียร์ที่มากินเพราะว่านี่เลย
จะเปิดกันนะคะทุกคน โกหกอ่ะ
ไม่หกหรอก
คุณมันดูดีมาก
มาแล้ว เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
คือไม่เคยกินคาเวียร์มาก่อนเลยอ่ะหนูไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะ
นี่ก็ไม่เคยเหมือนกัน ชุบ สมมติว่าสวย
โอเค
เอามาชิมกันดีกว่า
อะไรขนาดนั้นนะ
อธิบายรสชาติให้ฟังคือ มันหอม แล้วมันก็อร่อย คือเหมือนมันจะมีความเปรี้ยวๆของคัสตาร์ดใช่ป่ะแล้วก็แบบความแบบ ละมุนอะไรเงี้ยทุกคนคือมันแบบ ชอบแบบทุกคนต้องดูนะพี่มุนิน
อยากจะกินไปคำแรกเมื่อนานมาแล้ว เมื่อกี้เมื่อประมาณ10 นาที
ไม่ได้กินไปแล้ว
จะกินกันอีก
เมื่อกี้นะคะพี่เจ้าของร้านแกได้เข้ามาให้คำแนะนำด้วยนะคะว่าเราสามารถที่จะตักตัวคาเวียร์วางไว้บน มือเนาะแล้วก็แบบทานก็เดี๋ยวจะให้พี่มุนินทำให้
อุ้ย เขาบอกว่าให้ดมกลิ่นของน้องคาเวียร์ก่อนเพราะว่ามันจะแบบ มีกลิ่นเฉพาะของน้องคาเวียร์
ถ้าเมื่อกี้เราก็กินไปเลยแล้วก็ไม่ได้มอง
แล้วก็จะมากินเลย
เป็นไงคะ ไม่หมดด้วย
ทุกคนคือหนูคิดว่าแบบไข่ที่อร่อยที่สุดคือไข่ปลาแซลมอน แต่ไม่จริงทุกคน
นี่อร่อยกว่า
ไม่จริงเลย อันนี้อร่อยกว่า น้ำฝนยูโฟนี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาลองบ้างนะคะหลังจากที่เมื่อกี้พี่โมนินลองเขาบอกว่าไงนะ ประมาณนี้อ่ะให้ดมใช่ไหม ไม่ได้กลิ่น คืออุ้มมาทาครีมที่มือแล้วมันก็เลยจะมีกลิ่นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อืม
มันจะเค็มๆ
มันจะแบบ นัวๆแบบว่าเค็มๆอ่ะแต่อร่อยทุกคนแบบ เหมือนบางคนก็คือน่าจะแบบว่าเห็นรีวิวอะไรเงี้ยอาจจะบอกว่าแบบมันเค็มไปใช่ป่ะแต่คือนี่มันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะอร่อยดี โอเคค่ะก็ตอนนี้ค่ะก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยฝากวงก่อนเลย
ก็ขอฝากทีโฟนี่ด้วยนะคะ วงน้องสาวประจำค่าย a r c t i v e l ที่ประเทศไทย ก็เพิ่งเดบิวต์ไปมีทั้งหมด 3 เพลง
ฝากติดตามวงไอมีด้วยนะคะ ก็เป็นวงน้องใหม่ที่เกิดมาในช่วงโควิดเมื่อปีที่แล้ว ไม่ปีนี้
ใช่
เมื่อต้นปีนะคะ ก็ติดตามได้ทาง ทุกแพลตฟอร์มเลย
ก็เดี๋ยวอุ้มจะ insert ของทั้งสองวงไว้ให้นั่นเองนะสามารถไปติดตามกันได้เนอะพี่ๆน่ารักมากเลยนี่ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าอาจจะมีใครโผล่มาอีกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้มีตัวอะไรไม่รู้เกาะอยู่ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรไปแล้วนะคะบ๊ายบาย